ยางยางไม่ขึ้นขอบ ไม่ขึ้นขอบไม่เป็น ไม่ยางใส่ทำไมยางมันไม่ขึ้นขอบ มันขึ้นขอบไม่เป็น
ยางในกับยางนอกตรงกันไหม เบอร์ โอ้รุ่นนี้โคตรเหนียวเลยลุยแดดลุยฝนแบบ ตัดง่ายขี่ง่ายนะครับเนี่ย กรองได้ใส่ไหมกรอง
ไม่
เปลือยนะครับลุยฝนนะครับเนี่ย ฝนตกนะครับ โคตรเหนียวครับโคตรเหนียว ข้างหน้าเติมหรือยัง
เติมแล้ว มี
อันนี้ไม่ได้เสียนะครับไม่ได้เสีย กรองก็เปลือยนะครับกรอง แล้วฝนก็ตกนะครับเนี่ย เติมแค่ลมอย่างเดียวครับมีแค่น้ำมันกับ ไปยาวๆนะครับเนี่ย ปิดแล้ว
เท่าไหร่ครับ
5,000
โอ้ยทำงานที่เดิมเหรอ ครับ ครับ มาขี่ไปตลาดไปจ่ายตลาด
เอาแล้วไปทำงานยังไงรถยนต์
ครับ
อันนี้ไว้ทำงานที่ไหนนี่ใคร
ทำงานอยู่กับพี่เบล อยู่โรงงานเดียวกัน
โอ้อยู่งานด้วยกันแล้วคันนี้ไม่ได้ขี่ไปแล้ว
ไม่คันนี้เอาไปเที่ยวขับ เราไปวัด
โคตรเหนียวโคตรเหนียว โคตรเหนียวจริงเลย <laughs> ได้เครื่องดีมากเลย เปิดกองลุยฝนได้ วันนี้ก็ตัด โซ่สลิง ตัดสองข้อ อันนี้ก็ติดสลิงอาจจะ อันนี้ทำงานยากหน่อยติดตรงนี้เอา ก็ตัดออกแล้วแหละนี่เรียบร้อย จะใช้ตัวตัดหรือใช้หินเจียได้หมดเลยนะครับเนี่ยตัดไปสองข้อ แล้วจะดันหางปลาเข้าให้สุดนะครับเนี่ย นี่มันยับมากฝั่งนี้ ยับมากก็ต้องตีให้มันเข้าค่าเดิม ใส่เข้าไป ฝั่งนี้ไม่ค่อยบี้เท่าไหร่ ฝั่งเมื่อกี้บี้มาก ตีเข้ารูปเข้าทรงเหมือนเดิม เรียบร้อยนะครับหยอดโซ่ หยอดน้ำมันนะครับตั้งให้ดี นะครับ ไหลๆลื่นๆนะครับไม่ฝืด นี่เลยรถซิ่งรถซิ่งรถซิ่ง อันนี้ของใครนี่คนละคันเลยบ่ เรียบร้อย เดี๋ยวถ้าไม่อยู่ มาออกฟรีได้เลย ไม่คิดตังค์ จักรยานยนต์ รั่วทั้งสองเลยอันนี้ล้อหลังอันนี้ล้อหน้า ปะเช่นเคย กาวได้ที่แล้วมันมัด เรียบร้อยแผลเรียบเลย โอเค เสร็จแล้วเดี๋ยวทำคันนี้ต่อเลย ยางแบนเหมือนเดิม คันเมื่อกี้ก็ไปโดนตะปูมาครับเนี่ยตะปู นี่นะครับ แผลอยู่ตรงกลางที่เราวงไว้นะครับพอดีทำการแต่งแผลให้สวยงามนะครับแล้วก็ ทากาวลงไปเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับเราก็ทากาวลงไปใครจะทา ในแผ่นสติมด้วยก็ได้นะครับนิดหนึ่งแล้วก็ในนี้นิดหนึ่งนะครับหรือจะทาตรงนี้หนาไปเลยก็จบได้เหมือนกันนะครับไม่มีสูตรตายตัวนะครับเรากาวมันหมาดแล้วก็ติดลงไป นี่ครับเรียบร้อย นี่จักรยานคันนี้นะครับ แลกไก่ชนมาใช่ไหม หนึ่งตัว แน่นอนจริงๆครับ นี่ไม่ได้ซื้อนะครับจักรยานคันนี้ แลกไก่ชนมานะครับเนี่ย ปะนี่ก็ไม่มีตังค์ใช่ไหมนี่ นานตังค์ก็ไม่มีนะครับเนี่ย ทำไงดี ต้องเซ็นไว้ก่อนนะครับเนี่ย ตังค์ไม่มีครับเนี่ย นี่ครับปะยางจักรยานมันเอามือบีบๆมันก็เข้าแล้วครับเนี่ย มันไม่ต้องใช้เครื่องใช้อะไรครับไม่ต้องใช้เหล็กงัดนะครับเนี่ย แค่นี้มันก็ได้เลยครับเนี่ย ง่ายนะครับ ปืดลื่นปืดปลับเรียบร้อยนะครับ จัดยางให้เข้าที่เข้าทางดีๆนะครับ